ความสุขที่แท้จริงของชีวิต คุณโยม ชีวิตที่มีความสุข ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการรอคอยใคร ไม่จำเป็นจะต้องวิ่งหนี ไม่จำเป็นจะต้องวิ่งหนีอดีต หรือวิ่งตามใครในอนาคต แต่เป็นชีวิตที่ได้เดินบนเส้นทางที่ตัวเองเลือก เราไม่ได้ต่อสู้บนโลกใบนี้เพียงลำพังคุณโยม ปัญหาอุปสรรคมีกันทุกคน ทุกคนล้วนมีการต่อสู้ของตัวเองที่มันแตกต่างกันไป ทุกคนล้วนมีการต่อสู้ของตัวเอง แต่ต่างกันที่วิธีการและเส้นทางของแต่ละคน บางครั้งชีวิตก็ไม่ต้องการอะไรมากมายคุณโยม มีบ้านให้อยู่อย่างอบอุ่น มีข้าวให้กินทุกมื้ออย่างอิ่มใจ มีงานให้ทำอย่างมีคุณค่า มีครอบครัวที่ไม่ขัดสน คนในบ้านสุขภาพแข็งแรง มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เพียงเท่านี้ก็เพียงพอสำหรับความสุขแล้วนะ เพราะแท้จริงแล้วเนี่ยความสุขอยู่ที่ใจ ไม่ใช่สิ่งที่ไขว่คว้าจากภายนอก โยมอย่ากดดันตัวเองว่าต้องได้ทุกอย่างตามที่คิด ชีวิตไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะ ไม่ต้องมีเหมือนคนอื่นทุกอย่างก็ได้คุณโยม เพราะต้นทุนชีวิตของแต่ละคนไม่เท่ากัน สนุกกับสิ่งที่เรามี ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวัน แค่นี้ก็พอแล้ว ชีวิตเรามันมีหลายรสชาติ ทุกความรู้สึก แต่ชีวิตที่ดีที่สุด คือการเข้าใจความทุกข์ การไม่ยึดติดความสุข การไม่เอาใจไปผูกกับใคร การมองชีวิตอยู่กับปัจจุบัน การปล่อยวางกับอดีตที่วนเวียนได้ดีที่สุดแล้ว อย่าคิดว่าใครจะไม่เจอเรื่องแย่ๆ มันเจอทุกคนแหละคุณโยม พระก็เจอแบบพระ โยมก็เจอแบบโยม แต่มันอยู่ที่ว่าการเจอของแต่ละคนจะเจอในรูปแบบไหน และเราจะรับมือมันแบบไหนได้ดีที่สุด ยิ้มให้กับตัวเอง และเป็นกำลังใจให้ตัวเองนะ โยมอายุก็มากขึ้นทุกวัน ดังนั้นถ้าไม่ชอบอะไรก็อย่าไปรับรู้ ถ้าไม่สบายใจก็อย่าไปดู ถ้าไม่นิยมก็อย่าไปตัดสิน ถ้าไม่อยากได้ยินก็อย่าไปฟัง ไม่เห็นด้วยก็อย่าไปเถียงเขาโยม อยู่ในจุดที่ตัวเราอยู่และสบายใจที่สุด ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอ เพราะความสุขเนี่ย คนจนก็บอกว่ามีเงินแล้วจะมีความสุข คนรวยบอกว่ามีเวลาจะมีความสุข ขอทานก็บอกว่ามีข้าวกินถึงจะมีความสุข คนพิการพูดว่าถ้าเดินได้จะมีความสุข คนตาบอดพูดว่าถ้ามองเห็นจะมีความสุข คนหูหนวกก็พูดว่าถ้าได้ยินจะมีความสุข คนป่วยพูดว่าถ้ารอดชีวิตกลับไปได้จะมีความสุข โยม แล้วเรามีงานทำ มีเวลา มีข้าวกิน มีบ้านอยู่ มีครอบครัว มีคู่ชีวิตดีๆ หากวันนี้เรายังเดินได้ ตายังมองเห็น หูยังได้ยินเสียง และยังมีชีวิต มีลมหายใจอยู่ เราก็ควรที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขกันได้แล้วนะ สุขใครสุขมัน สุขที่เรา จบที่เรา เบาที่สุด เจริญพร